สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ดูแลผิวสำหรับบริษัทยังเอกคอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายภายใต้แบรนด์ Y8 ล่าสุดคว้า 2 รางวัลแห่งปี Business Plus Product of the Year Award 2022 และ Thailand Top SME Award 2022 ชูผลงานวิจัยจากสถาบันระดับโลกอย่าง SPINCONTROL ASIA การันตีคุณภาพในผลิตภัณฑ์
ค่ะก็วัจนารื่นพิทักษ์นะคะวันนี้ก็มางานรับรางวัลเป็นครั้งที่2ละนะคะปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้วสิ
ค่ะ
ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามางานเดียวกันแต่เป็นรางวัลProduct Innovation ค่ะ
ค่ะ แน่นอนว่า
ก็ ทำเกี่ยวกับสุขภาพและความงามเป็นเจ้าของแบรนด์ Y8 หรือบริษัทยังเอ็ดคอร์ปอเรชั่นค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามันหายเหนื่อย อันดับแรกอันดับ2เลยคือมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจความพยายามของแบบหลายๆปีที่ผ่านมาค่ะมันมีคนเห็นคุณค่าและคนได้ประโยชน์นะคะคือรางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่ผู้บริโภคเขาโหวตให้คะแนนสำหรับ product ที่มันสามารถตอบโจทย์การแก้ปัญหาผิวของเขาได้แล้วก็ตอบโจทย์ทำให้เหมือนกับว่ามันทำให้เขาแบบ มีสุขภาพผิวที่มันดีขึ้นนะคะอันดับที่2เลยก็คือแบบรู้สึกขอบคุณคณาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดลทุกๆคนนะคะที่แบบว่าเล็งเห็นถึงความตั้งใจในครั้งนี้ของเราค่ะจริงๆต้องบอกว่าด้วยสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายอ่ะคือเป้ตั้งเป้าหมายก็คืออยากที่จะสร้างธุรกิจเพื่อ การเติบโตแบบยั่งยืนเพราะฉะนั้นคีย์แรกเลยนะคะก็คือ1เลยคือสินค้าเนี่ยต้องสามารถแก้ปัญหาผู้บริโภคได้จริง2คือพอแก้ปัญหาผู้บริโภคได้แล้วอะค่ะเราก็อยากที่จะทำให้ธุรกิจเรามันยั่งยืนโดยการที่เขาเรียกว่าเพิ่มช่องทางจัดจำหน่ายสำหรับคนที่ใช้สินค้าแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากมีรายได้เพิ่มอีกช่องทางตอนนี้ก็คือปี 2022 เนี่ยเราขยายฐานผู้บริโภคกระจายสินค้าเนี่ยเป็นล้านล้านชิ้นนะคะภายในปีเดียวแต่ปีถัดไปก็คือปี 2023 เนี่ยเราจะขยายช่องทางจัดจำหน่ายเราจะทำเป็นโรงเรียนสอนธุรกิจนะคะภายใต้ชื่อ Y8 Incubation เพื่อที่จะเป็นการส่งต่อโอกาสส่งต่อความรู้เป็นเครื่องมือออนไลน์สำหรับคนที่ต้องการที่จะมีรายได้เพิ่มเป็นรายได้หลักหรือรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งค่ะคือณตอนนี้ต้องบอกว่าเราแบบเติบโตในไทยพอสมควรละในระยะเวลา1ปีที่ผ่านมานะคะคืออัตราของลูกค้าเนี่ยถ้าเทียบกับแบรนด์ที่เราเคยเปิดมาคือมันเติบโตแบบ 200% เลย ทีเนี้ยด้วยความที่ลูกค้าใช้ไปแล้วเขาแบบ คือเขาอินในผลลัพธ์ที่เขาได้มันก็เกิดการบอกต่อกันเองตอนนี้เราขยายไปที่พม่าขยายไปที่ลาวขยายไปที่กัมพูชาและคาดว่า ภายในปีหน้าค่ะก็น่าจะมีหลาย ๆ ประเทศที่ดีลเข้ามาหาเราแล้วอีกประเทศหนึ่งก็คือยูกันดาที่กำลังติดต่อมาณตอนนี้ค่ะเพราะว่าเขารู้สึกว่าในตลาดไทยเนี่ยสกินแคร์ที่มัน ช่วยเรื่องฝ้าหรือเป็น whitening ที่มันให้ผลจริง ๆ ให้ผลแบบมี certificate รับรองและปลอดภัยมันค่อนข้างที่จะหายากในตลาด ก็ช่วงเช้านะคะเรารับเป็นรางวัล Product of the Year ซึ่งเกิดจาก ผลโหวตจากผู้บริโภคที่มีความพึงพอใจในผลิตภัณฑ์นะคะคือเป็นตัวผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมของสุขภาพและความงามประเภทสินค้าสกินแคร์ที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝ้าเป็นหลักนะคะส่วนรางวัลที่2เนี่ยเป็นช่วงเย็นนะคะเป็นรางวัล Thailand Top SME Award นะคะตัวนี้เป็นรางวัลสำหรับSME ที่มีการเติบโต สูงมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงในยุคของสถานการณ์การทำธุรกิจที่มันยากแต่มันยังทำให้บริษัทเราเติบโตนะคะอันนี้เราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศสาขาวิจัยและพัฒนา product ยอดเยี่ยมแห่งปีสินค้ายอดเยี่ยมแห่งปีค่ะซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเพราะเรารู้สึกว่าวันนี้ Y8 ผลิตสินค้ามา1เลยคือต้องสามารถแก้ปัญหาผู้บริโภคได้นะคะ2ก็คือคนที่ใช้ไปแล้วอะค่ะเขาต้องแบบรู้สึกว่าชีวิตเขาดีขึ้นแล้วก็เกิดการแนะนำบอกต่อและสิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็น เรื่อง มากที่สุดก็คือการพัฒนา product นะคะเพื่อให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตแบบยั่งยืนปีนี้เราจะปีที่ผ่านมาค่ะเราขยาย ผู้บริโภคนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวเนี่ยเรากระจายสินค้าไปแบบเป็นล้านชิ้นแต่ปีถัดไปเราจะขยายช่องทางจัดจำหน่าย เพื่อให้คนที่ต้องการที่จะได้รับโอกาสในการทำธุรกิจนะคะในการทำธุรกิจออนไลน์เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะส่งต่อให้เขาแบบมีรายได้เสริมหรือรายได้หลัก นะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะทำธุรกิจออนไลน์เราก็จะเปิดโรงเรียนสอน Y8 Incubation ตรงนี้ให้ด้วยค่ะจริงๆถ้าฝากอะค่ะอยากจะฝากว่าคือวันนี้การที่มีปัญหาผิวอะไปว่าคนในไทยอะมีเยอะแต่วิธีการดูแลผิวหรือการแก้ปัญหาผิวที่ถูกต้องมันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้เผยแพร่เป็นข้อมูลที่มันมีอะไรการันตีเท่าที่ควรไปอยากให้ทุกคนคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่จะเอามาใช้กับตัวเองให้มากที่สุดในแง่ความปลอดภัยแล้วก็ผลลัพธ์และสิ่งสำคัญนะคะถ้าเป็นหนึ่งคนที่อยากที่จะทำธุรกิจนะคะคือตอนนี้หลังจากที่เราเปิดมา1ปีเนี่ยเราก็มีกลุ่มผู้ร่วมก่อตั้งที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในออนไลน์เลยอะค่ะเขาสามารถเข้ามาทำธุรกิจกับ Y8 เนี่ยแล้วสามารถสร้างรายได้เป็นช่องทางหลักของเขาได้เราก็อยากที่จะขยายโอกาสตรงนี้เพื่อให้กลุ่มคนที่ต้องการมีรายได้เพิ่มได้เข้ามานะคะคือต้องบอกว่าเราก็ทำเป็น โรงเรียนสอนธุรกิจ Y8 Incubation เพื่อที่จะส่งต่อโอกาส ส่งต่อความรู้ให้คนที่ต้องการจริงๆ ต้องการแบบใช้เครื่องมือออนไลน์ แต่จะใช้ยังไงอ่ะให้สามารถที่จะให้ผลลัพธ์ตามเป้าหมายที่เขาตั้งได้ อันนั้นนะคะคือสิ่งที่เราอยากจะฝากว่าแม้จะทำธุรกิจคือเขาก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆ และสิ่งสำคัญก็คือต้องคือ รู้ว่ามันไม่ได้ง่าย การทำธุรกิจมันไม่ได้ง่าย เพราะที่นี่เราจะไม่ได้ขายความง่าย แต่เชื่อว่าถ้ามุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่วางไว้ยังไงก็สามารถไปตามเป้าหมายที่ตั้งได้แน่